คลิปนี้มาดูวิถีชาวสวนยางนะครับ ตอนนี้กำลังกรีดยางเวลาตี 2นะครับ เวลาตี 2กรีดยาง ชาวสวนยางจะกรีดยางช่วงเวลานี้ น้ำยางถึงจะไหลดี ดูแผลนี้นะครับนี่กรีดแล้วต้นใหญ่มากเลย เริ่มหยดเลยนะครับน้ำยางหยดนะหยด ดูครับต้นยางนะครับ ต้นเดียวนี่กรีดสามสี่แผลนะครับเพราะต้นมันใหญ่นะครับ ใหญ่มากเลย ต้นเดียวก็ถ้าน่าจะได้2 กิโลเนาะ มีดหนึ่งเลย2 กิโลกิโลละ30 บาทก็60 บาทนะได้ค่าปลาทูเลยนะ เข่งเลย นะครับยาง นะครับยาง วิธีชาวสวนยางโอ้หยดดีมากเลย นะครับ ให้ดูตัวอย่าง การ กรีดยางของชาวสวนยางนะครับ ครับนี่ก่อนครับ